สวยขึ้นแบบนี้ห้ามเรียกชื่อไทย เปิดความสวย ใบเฟิร์น พัสกร ปล่อยภาพเซตใหม่ พร้อมเผยชื่อเกาหลีให้เรียก สวยขึ้นแบบจึ้งเวอร์สุดๆ สำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดี ใบเฟิร์น พัสกร ลูกสาวสุดที่รักของตลกคนดังจาตุรงค์มกจ๊ก ล่าสุดสาวใบเฟิร์นได้ออกมาโพสต์ภาพเซลฟี่ของตัวเอง ต้องบอกเลยว่าสวยฉ่ำออร่ามาเต็มเกาหลีเกาใจสุดๆ โดยโพสต์นี้สาวใบเฟิร์นเขียนแคปชั่นว่า ชอนึน เจสสิก้า อิมนิดา ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับต่างเข้ามาชื่นชมในความสวยกันเพียบ